สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ศิริชัย ลิ้มสกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีครับ จากศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุ ทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของจังหวัดลพบุรีครับ นำเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งเป็น เจ็ด วันนะครับ ทางจังหวัดลพบุรีนั้นได้มีนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านฉัตรชัยพรหมเลิศ ที่จะให้ เจ็ด วันนี้ไม่ใช่เป็น เจ็ด วันอันตรายครับ เป็น เจ็ด วันสุขสบายครับ ก็คือจะให้ได้พบปะญาติผู้ใหญ่นะครับ ได้ทำบุญด้วยกันนะครับ ได้ให้ศีลให้พรกันนะครับ ในมาตรการหลักๆของเรานั้นมีตั้งแต่การประชุมเตรียมการวางแผนนะครับของคณะทำงานศูนย์นะครับ ซึ่งมีทุกวันครับ มีเรื่องของการประชาสัมพันธ์การป้องกันเหตุ การศึกษาประเด็นปัญหาการเกิดเหตุท้องถนนต่างๆนะครับ ในเรื่องของจุดตรวจในการเฝ้าระวังความพร้อมของทีมงานในการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็มีการประชุมประเมินสถานการณ์ทุกวันนะครับ นำเรียนครับว่า ในส่วนของ สาม วันที่ผ่านมานะครับ ในจังหวัดลพบุรีตอนนี้จริงๆเราไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือทรัพย์สินทั้งสิ้น แต่ยังไงก็ตามเหตุก็เกิดได้ครับ เรามีการเกิดเหตุนะครับ และมี ผู้เสียชีวิตอยู่ ห้า รายนะครับ บาดเจ็บ สามสิบหก ราย เราได้นำข้อมูลเหล่าต่างๆเหล่านี้มาเข้าที่ประชุมในการวางแผนครับ เราก็ได้เน้นในเรื่องของขอความร่วมมือจากประชาชน การใช้รถใช้ถนนของความไม่ประมาทนะครับ เมาแล้วไม่ขับขี่นะครับ ในเรื่องของการรักษาวินัยจราจร ในเรื่องของถนนบางสายนะครับ ซึ่ง จะพบว่ามีการนำมาใช้ค่อนข้างมาก แล้วก็เกิดในเรื่องความไม่ชินนะครับ การสิ่งที่เราดำเนินการก็คือการดูแลการตรวจการ การอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับประชาชนและการแนะนำครับ ต้องนำเรียนว่าโดยที่ท่านผู้ว่านั้นท่านได้มีความห่วงใยประชาชนและผู้ใช้รถถนนทั้งจังหวัดลพบุรีและจังหวัดอื่นๆที่มาใช้ถนนในจังหวัดลพบุรีนะครับก็ขอเรียนว่าที่อาจจะต้องจับก็เพราะรักนะครับที่ให้ท่านพักเพราะห่วงใยนะครับเพื่อให้ท่านนั้นผ่านเทศกาลปีใหม่ไปได้ด้วยดีครับสำหรับวันนี้เราได้มีการเน้นย้ำถึงถนนสาย สองศูนย์ห้า ซึ่งเป็นสายตรงและเป็นสายเป็นสายสองเลนและมีการเลี่ยงมาใช้สายนี้ค่อนข้างมากนะครับวันนี้ได้มีการเพิ่มจุด บริการประชาชนสำหรับทางอำเภอและทางตำรวจเพื่อลดเหตุสำหรับประชาชนนะครับรวมทั้งถนนสายรองต่างๆซึ่งวันสองวันนี้จะมีการใช้ถนนสายนี้ค่อนข้างมากประกอบกับข้อมูลเราพบว่า ประชาชนนั้นก็มีการเลี้ยงฉลองกันนะครับเพราะฉะนั้นการการที่ไม่ปฏิบัติตามวินัยจราจรต่างๆก็ยังพอมีเราก็ได้ดำเนินการนะครับในการที่จะดูแลขอความร่วมมือครับสุดท้ายก็ขอให้ ทุกท่านนั้นผ่านเทศกาลปีใหม่ไปด้วยความสุขสบายนะครับเพื่อได้ฉลองกันในปีต่อๆไปนะครับและขอให้ทุกท่านประสบความสุขตลอดปีตลอดไปตลอดกาลครับ ขอบสวัสดีครับ